ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม อ่ะ วันนี้นะครับผมจะมานะครับ เอ่อ ดู YouTube นะครับ ด้วยความละเอียดที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี นะครับ แบบชัดสุดนะครับ อ่ะ อินเทอร์เน็ตของเราก็ต้องถึงด้วยนะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตของเราไม่ถึงเนี่ย YouTube อาจจะมีปัญหาหมุนช้าได้นะครับผม อ่ะ ก็ เอ่อ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ เอ่อ ช่อง เอ่อ บีม Channel ไอ ที นะครับ อ่ะ ตอนนี้ผู้ติดตาม ยี่สิบเก้า คนแล้วนะครับ อ่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผม อ่ะ ก่อนอื่น ถ้า เอ่อ ในเนี้ยมันไม่มีใช่ไหมล่ะ อย่างเช่นสมมุติยกตัวอย่างนะครับ ช่อง บีม Channel ไอ ที นั่นเองนะครับ อ่ะ ที่ต้องการจะดูนะครับ เนี่ยมันจะมี เอ่อ ตรงนี้ครับ จุดสามขีดนะครับผม กดเข้ามาเลย ปึ๊บ จากนั้นนะครับ มันจะมีคำว่า เอ่อ คุณภาพนะครับ กดเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็มาดูที่ขั้นสูงเลยนะครับผม ขั้นสูงคือความละเอียดภาพนะครับ มาดูเลยนะครับ จะมีเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พี สองร้อยสี่สิบ นะครับ สามร้อยหกสิบ สี่ร้อยแปดสิบ เจ็ดร้อยยี่สิบ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ มันจะไม่มีตรงนี้ครับ คือความละเอียดเนี่ย มันจะอยู่ที่สูงสุดเลยนะ Full เอช ดี เลยนะครับผม แบบ เอช ดี นะ แบบความ สี่ เค นั่นแหละนะครับ ถ้าเราแบบดู สี่ เค แบบ Full เอช ดี เนี่ย แล้วไม่มี สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี ทำยังไงนะครับ อ่ะ ให้ท่านผู้ชมนะ ไปที่ เอ่อ โคมนะครับผม ไปที่โคมนะครับ ขอแบ็กกลับก่อน ขอตัดตรงนี้ไปแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่ออยู่หน้านี้เสร็จนะครับ ให้ทำการเลือกวิดีโอที่เราต้องการจะดูนะครับ อย่างเช่นสมมุติผมจะดูช่องเนี่ยใช่ไหม เออ ผมจะดูแบบ สี่ เค นะครับ แล้วก็ทำการพิมพ์เลยนะครับ สี่ เค เลยนะครับ ก็คืออันนี้เลยนะครับ อินเทอร์เน็ตของเรามันต้องถึงด้วยนะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตของเราไม่ถึงเนี่ย ดู สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี ยังไงมันก็ช้านะครับผม เพราะว่าอินเทอร์เน็ตของเรามันไม่ถึงไง มันต้อง เอ่อ up speed ด้วยนะครับ พันเมกะไบต์เลยนะครับ อ่ะ หรือพันเมกะบิตเลยนะครับผม ถึงจะสามารถดูได้นะครับ อ่า อย่างเช่นผมดูอันนี้ดีกว่านะครับ
มันเป็นไปได้เหรอที่จะทำเงินได้ง่ายๆ
อ่ะโฆษณามานะครับ รอแป๊บนึงนะครับ อ่า ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เสียงข้างนอกอาจจะมารบกวน เดี๋ยวจะไป เอ่อ เดี๋ยวจะไปไล่นะครับผม
เชิญชวนเพื่อนของคุณมาเข้าร่วมกับ
อ่ะ
เอ็กซ์ เอ็ม และรับเงินสูงสุด สามสิบห้า
เสียงมันดังนะครับ เมื่อกี้นะครับ อ่ะ ก็ ให้มาเลือกที่ข้างบนนะครับ มันจะมีคำว่ารูปฟันเฟืองนะครับ อ่ะ กดเข้ามาเลย แล้วมันจะมีคำว่าคุณภาพวิดีโออัตโนมัตินะครับ ตอนนี้ของผมมันจะเป็น สามร้อยหกสิบ พี อยู่นะครับ แต่อยากดูแบบชัดๆนะครับ ผมทำยังไงนะครับ อ่ะ เมื่อที่เราเอ่อบางคลิปวิดีโอเนี่ยดู สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี ไม่ถึงเนี่ย คือว่าต้องเลือกคลิปวิดีโอคลิปถึงนะครับ อ่ะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เสียงอาจจะมารบกวนโคตรดังเลยนะครับผม อ่ะ ก็ตอนนี้อยู่ในห้องอัดนะครับ อ่ะ ก็ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนแหละ อ่ะ เดี๋ยวมันจะมีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พี นะครับ กับ สองร้อยสี่สิบ พี สามร้อยหกสิบ พี นะครับ สี่ร้อยแปดสิบ พี ก็ไล่ไปถึงเลยนะ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ แล้วก็ เอ่อ มันจะมีตรงนี้ครับ อ่า ก็ มันจะมีอยู่ที่ความละเอียด มันจะอยู่ที่ความคมชัดเนี่ย มันจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี นะครับ คือแบบ สี่เค เลยนะ เออ ถ้าดูไปนะครับ อ่ะ คือว่าหมุนแน่นอนนะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตของบ้านใครไม่ถึงเนี่ย เนี่ยเห็นไหมหมุนแน่นอน เพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันช้านะครับ แล้วมัน ถ้าเราไปปรับความละเอียดเนี่ย คือว่าอินเทอร์เน็ตของเราไม่ถึงนะครับ เราต้องใช้ เอ่อ up speed นะครับ ถึงจะสามารถ เอ่อ ใช้ได้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ดูได้นะครับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี ถือว่า ค่อนข้างจะชัดครับผม อ่ะ เนี่ย สี่เค เลยนะครับ แบบ Full เอช ดี เลยชัดแน่นอนนะครับ อ่ะ ชัดมากเลยนะครับ โอเค ก็มีเพียงแค่นี้ครับ โอเค ขอบคุณที่มารับชมครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ